คุณผู้ฟังครับเรื่องของแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าเรื่องของตอนนี้เนี่ยทาง สำนักงานจัดหางานจังหวัดตราดก็ฝากถึงเรื่องของการจดแจ้งแรงงานที่เป็นอัตลักษณ์ของแรงงานที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะครับเพราะว่าเรื่องของแรงงานต่างด้าวเนี่ยมีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องมีการจ้างเขาถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีการทำ MOU นะครับในการนำเขาเข้าสู่ระบบงานที่ถูกต้องเพราะฉะนั้น แรงงานต่างด้าวมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของมติครม.มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของใบอนุญาตในการทำงานมีการพูดถึงเกี่ยวกับ MOU ใบรับรองแพทย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนที่เป็นการจ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะครับคุณต้องทำที่ถูกต้องตามกฎหมาย อย่างแรกนะครับคือเรื่องของการขยายเวลาในการตรวจโควิด3สัญชาตินะครับถึง16มิถุนายน64นี้ รายงานวันที่ 7 เมษายน 2564 นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงผลการประชุมครม.ว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการต่อให้คนงาน3สัญชาติทั้งลาวเมียนมาและกัมพูชานั้น ได้มีการทำงานในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในราชอาณาจักรทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นกรณีพิเศษนั้น ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้เนี่ยนะครับ คนต่างด้าวโดยดำเนินการตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดรวมทั้งกำหนดการตรวจหาโรคโควิด -19 แล้วก็ดำเนินการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลที่เรียกว่าเป็น ให้แล้วเสร็จนะครับภายใน 16 เมษายนนี้ วันที่ 16 เมษายนนะครับพร้อมทั้งจัดทำทะเบียนประวัติซึ่งคนที่ไม่มีสัญชาติไทยครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องดำเนินการมาตรการควบคุมแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ในยุคปัจจุบันเนี่ยทำให้มีข้อจำกัดในการคลาดเคลื่อนเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงานรวมทั้งการจัดการจำกัดจำนวนนะครับผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลในแต่ละวันเพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดนะครับ เขาบอกว่าเพื่อให้เป็นการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสามารถอยู่ในราชอาณาจักร ในการทำงานได้อยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายของแรงงานต่างด้าวรวมถึงนายจ้างและสถานประกอบการเองก็ได้ดำเนินการกิจการนี้ต่อไปได้ครม.เขาเลยมีมติเห็นชอบนะครับให้มีการขยายการตรวจหาเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 แล้วก็มีการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลที่เรียกว่าไบโอเมตริกนั้นภายใน 16 มิถุนายนนะครับผมนั่นหมายความว่า จากเดิมนะครับ 16 เมษายนไปเป็น 16 มิถุนายนนั่นเองนะฮะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วยังมีการขยายเวลาในการทำงานของใบอนุญาตของคนทำงานต่างด้าวนะครับซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเป็นบัตรชมพูเนี่ยนะฮะให้ออกไปภายใน 31 มีนาคม 65 นั่นหมายความว่า ให้แรงงานต่างด้าวที่มี กลุ่มแรงงานที่มีนายจ้างและไม่มีนายจ้างนะครับ ใครที่อยากรู้ประการใดก็ลองสอบถามที่สำนักงานจัดหางานได้นะครับ เขาบอกต่อว่าข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับกำหนดวันที่ 5 มิถุนายน 5 เมษายน 64 นั้นมีคนต่างด้าวตรวจ หาเชื้อโควิด -19 ขึ้นทะเบียนประกันสุขภาพ 170,000 คน แล้วก็คนต่างด้าวที่ดำเนินการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลที่เรียกว่าไบโอเมตริกนั้นแล้วประมาณ 422,000 คนจากจำนวนแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาตินะครับลาวเมียนมาและกัมพูชาทั้งสิ้นนะครับ 654,864 คนนะครับการจ้างแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายย่อมที่จะทำให้ธุรกิจหรือว่าสิ่งต่างๆท่านนั้นได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะฮะครับผม